สวัสดีครับปะกันทำแล้วนะครับกับสองปันพาเที่ยววันนี้ชุดวัดประจำทิศเมืองเชียงใหม่เหมือนเดิมครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนาะครับก็ยังอยู่กับวัดเจ็ดยอดนะครับตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับเนาะอายุของเมืองครับ อ่าตอนที่แล้วนะครับเราก็จะได้ฮู้ว่าอันต่างเข้าวัดต่างวันออกมันเป็นทางใดนะครับเพื่อไปจะเอารถไปจอดไปหยังนะครับเนาะก็สามารถจะไปได้นะครับทางตะวันออกแล้วเราก็ได้ฮู้จักประตูโค้งนะครับของวัดเจ็ดยอดซึ่งเป็นของเก่าของเกี้ยของโบราณเนาะครับเนาะอ่าอันนี้ก็จัดงามนะครับแล้วก็เราก็ได้ไปกอยอัน วิหารพระบาทนะครับพระบาทสี่หอยซึ่งบางคนก็บ่ฮู้ว่าวัดเจ็ดยอดมีนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปแอวไปกอยอันพระวิหารหลวงของวัดนะครับอ่าก็มีความร่มเย็นใหญ่นะครับพระวิหารของเปิ้นนี่เนาะ ในพระวิหารก็มีพระงามครับเนาะพระประธานเปิ้นงามแต๊ะๆแล้วก็ มีมุมมองต่างๆนะครับจากนั้นเราก็ได้ไปเยี่ยมชมอัน อย่างก็ครับนั่นอันเจดีย์นะครับเนาะ เจดีย์อันวัดเจ็ดยอดนะครับเนาะ อันนี้ตั้งในก็จะมีพระพุทธเมตตานะครับ จาก ตัดเจดีย์เนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นศิลปะนะครับศิลปะปูนปั้นของ ยุคที่เป็นยุคทองเนาะฮ้องว่าเป็นยุคทองของเมืองเชียงใหม่เฮานะครับแล้วก็ไปกันที่อัน พระธาตุนะครับพระธาตุที่อันพระพุทธเจ้าเพิ่น ไปอันพิจารณาธรรมของเพิ่นนะครับแล้วก็ดูอันต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ไปดูอันอย่างพระที่อยู่หลังอัน พระธาตุนะครับเป็นอันพระประจำต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับเนาะเราก็มาจบกันที่นี่นะครับที่ลวดลายทางทิศเหนือเนาะ วันนี้นะครับเราก็มาต่อกันตั้งตั้งเหนือนะครับเนาะตั้งทิศเหนือจากคราวที่แล้วนะครับ มาตั้งเหนือนี่ตั้งซ้ายมือของอันพระธาตุนี่นะครับ ก็จะมีอัน เปิ้นฮ้องว่านะอย่างครับรัตนจงกรมอีกนะครับเนาะเป็นที่ที่เปิ้นสมมุติว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากเปิ้น ตรัสรู้แล้วนะครับเนาะเปิ้นก็มาเดินจงกรมอยู่เนี่ยเจ็ดวันนะครับก็มีแต้นสำหรับจงกรมที่เปิ้นทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกเนาะครับเนาะแต้นนี้ของวัดเปิ้นก็บ่ฮื้อไม่หยาไม่ยิงเข้านะครับเนาะ ไปไปกันครับ ไปกับสองปันนะครับ วันนี้สองปันพาเที่ยวปามาวัดเจ็ดยอดแหมแล้วครับเนาะกับลุงตรีโวครับ ใกล้ๆกับอันแต้นจงกรมของพระพุทธเจ้านี่นะครับเนาะ อ่า เพิ่นก็จะมีป้ายไว้ครับ เป็นป้ายที่อันบอกว่ามีรัตนเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์อันที่อันระลึกถึงการเดินจงกรมของพระพุทธเจ้านะครับ อยู่ติดกันนะครับเนาะ อ่า เปิ้นฮ้องว่ารัตนจงกรมเจดีย์อีกครับเนาะ หมายความว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นเดินจงกรมอะหยังเสร็จ เปิ้นก็ไปยืนพิจารณานะครับนะ ไปยืนพิจารณา อ่า ก็เลยทำเป็นอันพระธาตุไว้ พระธาตุหรือว่าเจดีย์องค์นี้นะครับเนาะ มีตางเตียวขึ้นครับ อ่า มีตางเตียวขึ้น เพราะว่าเปิ้นโยกแต้นสูงขึ้นครับ อ่า เฮาก็เตียวขึ้นที่ขั้นใดนี้ได้นะครับ อ่า ถ้าเป็นแม่ย่าแม่ยิงก็ อ่า บ่ต้องขึ้นก็ได้นะครับเนาะ อ่า ผู้ชายก็ว่าคนที่เปิ้นมีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ขึ้นไปดูไปแลได้นะครับ แม่ยิงซ้ำเตือขึ้นไปก็ไปเตะเป็นท่าเป็นท่า <laughs> มันก็จะบ่เปิงนะครับเนาะ อ่า อันนี้เจดีย์นี่จะเห็นว่าเป็นแปดเหลี่ยมนะครับเนาะ แปดเหลี่ยมคล้ายๆกับที่วัดอันเจ้าแม่จามเทวีละปูนนะครับ อ่า แล้วก็ทางด้าน ด้านเหนือเนี่ยครับ ซุ้มด้านเหนือเนี่ย ก็จะหันว่ามีอัน อ่า รูปพระ พระพุทธเจ้ายืนอยู่นะครับ เป็นยืนที่อันจงกรมนะครับ ยืนพิจารณาจงกรม อย่างประมาณจะนั่นนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแปดเหลี่ยมนี่ก็อาจจะอันเป็นปริศนาก็ได้นะครับ <laughs> ว่าอันเป็นมรรคมีองค์แปดอีกก็อย่างใดเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นอาจจะมาพิจารณาว่าเออ การที่จะบรรลุธรรมอะไรอย่างนี้ก็ต้องมีมรรคมีองค์แปดอะไรอย่างนี้นะ คงประมาณจะอ่านนะครับเนาะ เพิ่นเลยทำเป็นแปดเหลี่ยม อันนี้ผมเดาล้วนๆเลยนะครับเนาะ <laughs> ครับ เราก็จะเห็นว่าอันในซุ้มอื่นๆนี่นะครับ บ่เห็นมีอันรูปพระพุทธรูปหรือว่าอย่างนี้นะครับ เป็นซุ้มเกี้ยงๆธรรมดานี่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปด้านเดียวนะครับ คือด้าน ด้านเหนือนะครับ เราก็ลงจากอันพระธาตุนี่นะครับ เตียวมาสักหน่อยนะครับ มาทางวันออกก็จะเห็นว่า โอ้ มีพระธาตุก็ว่ามีอันเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะครับ องค์ใหญ่อยู่ตรงเพะนะ เราเตียวมากอยว่าเป็นอะไรอย่างนะครับ พระธาตุหรือว่าเจดีย์องค์นี้นะครับ ก็เด่นเหมือนกันนะครับ ในวัดเจ็ดยอดนะ ถ้าเราไปดูเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้จะมีรูปอันพระเจ้าติโลกราชนะครับ ตั้งอยู่ตั้งหน้านะครับ ตะก้อนมามีนะครับเนาะ อ่า ก็หามามีเปิ้นมาแปลงไว้อย่างใดนี่นะครับ แต่ก็เหมือนแล้วเหมือนกันนะที่เปิ้นมาแปลงไว้นี่นะครับ อ่า ก็เพื่อให้รู้ว่าที่นี่นะครับ เป็นอันเจดีย์ของพระเจ้าติโลกราชนะครับ ที่เปิ้นมาสร้างมาแปลงมาบูรณะวัดนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ ครั้งที่แปดอีกก็จะได้นะผมจำบ่ค่อยทีนะครับ ที่วัดที่นี่นะครับ เป็นสีของประเทศของเมืองเลยนะครับเนาะ อันนี้เปิ้นก็มาทำไว้ก็นับเป็นคุณูปการนะครับ อ่า เปิ้นก็เลยเอา อ่า กระดูกของอันพระเจ้าติโลกราชนี่นะครับ มาไว้ที่นี่นะครับ มาไว้ในพระธาตุในเจดีย์นี่ครับเนาะ อันนี้เราก็จะได้ไหว้ได้สานะครับเนาะ ไหว้สาความดีของเปิ้นที่เปิ้นได้กระทำไว้ต่อประเทศต่อชาติเนาะครับ จากพระธาตุนี่นะครับ หรือจากเจดีย์นี่นะครับ มันก็จะมีตางเตียวน้อยๆนะครับ เตียวไปนะครับ ตังวันออกเนาะ เตียวไปตังวันออก อันนี้ข้างเจดีย์นี่เขาก็เตียวไปครับนะ มีตางเตียวเขาก็เตียวกันเนาะ <laughs> ยังไงมา <laughs> ถ้ามีตางเตียวไว้บุญเตียวนั่นมันก็มีกับปะโคนี่ก็ไม่ค่อยไหว <laughs> แต่วัดนี้เพิ่นก็แปลงตางเตียวแปลงอย่างไว้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับเนาะ เป็นสีของบ้านของเมือง เตียวมาตะวันออกสักน้อยนะครับ ข้างๆอันพระธาตุนี่นะครับ อ่า ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีกองน้อยๆนะครับ มีกองน้อยๆ แล้วก็มีประตูน้อยๆ ออกไปทางปุ้นนะ ออกไปทางข้างวัดนะครับ ไปตั้งที่เราจอดรถนะนะครับเนาะ อ่า ตั้งจะไปห้องน้ำห้องท่าอะไรอย่างก็ที่จอดรถก็มีทางนอกปูนได้นะครับ ก็ว่าจะไปตั้งโรงเรียนก็ได้ครับ โรงเรียนวัดเจ็ดยอดก็เข้าทางเพได้นะครับเนาะ อ่า จากอันจุดนี้เราก็จะเห็นว่ามีพระธาตุองค์น้อยๆอยู่นะครับ อ่า กู้กับอัน สิ่งก่อสร้างนะครับ ศาลาก็ว่าวิหารอย่างน้อยๆอยู่แห่งหลังนึงนะครับ เราลองเตียวไปก้อยเนาะครับเนาะ แล้วเราเตียวมาเพิ่นก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายนี่ก็เพิ่นแปลงไว้ ถ้าจะของกรมศิลป์ก็เพิ่นมาแปลงไว้ก็บ่ฮู้เนาะครับ <laughs> ก็เป็น เป็นดีนะครับ ป้ายนี่จัดดีเลยแปลงไว้มีถึงภาษาไทยภาษาฝรั่งนะครับเนาะ อ่า เพิ่นก็จะบอกไว้ว่า อ๋อ อันนี้เป็นอัน อ่า พระธาตุพระเจ้าแก่นจันแดงเนาะครับ พระเจ้าแก่นจันแดง อันนี้แบบตามประวัตินี่เพิ่นอัญเชิญมาจากที่ไหนนะผมก็จำบ่ค่อยได้นะครับ ต้องไปกอยนี่ อันนี้ก็เตียวขึ้นมานะครับ อันนี้เปิ้นจะยกสูงขึ้นมาสักสองชั้นนะ ก็เตียวก็หมอกน่องหัวเข้าคนเท่านิดหน่อยนะครับ <laughs> แล้วที่นี่นี่น่าจะเป็นอันบริเวณของโบสถ์โดยนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีอัน อ่า อันนี้ก็พัทธสีมาไว้นะครับ โบสถ์นี่ก็องค์สีขาวเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราไปกอยอันนี้ก่อนครับ กอยพระเจดีย์ก่อนนะครับเนาะ พระเจดีย์นี่ก็เป็นพระธาตุหรือพระเจดีย์อันพระเจ้าไม้แก่นจันทร์นะครับ แก่นจันทร์แดงอีกกันครับเนาะอ่าอันนี้เขาก็เข้าไปดูกันให้ชัดๆสักหน่อยนะครับ สำคนอาจจะบอกเคยหันนี่เนาะ อ่าถ้าคนว่าได้สังเกตก็จะดูผ่านไปนะครับ แต่ถ้าเรามาดูสังเกตหน่อยเราก็มาแยงดูนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้มีพระเจ้านั่งหันอยู่นะครับ เป็นพระเจ้าไม้แก่นจันแดงเองนะครับเนาะที่เปิ้นว่าไว้นะครับ อยู่ในซุ้มแบบแบบอันล้านนาเชียงใหม่เฮานี่นะครับ จัดงามองค์องค์พระเจ้าไม้แก่นจันแดงองค์นี้นะครับเอ่อเป็นองค์จำลองนะครับ เปิ้นจำลองเมื่อราวเจ็ดร้อยปีนะครับ ตอนคราวฉลองเจ็ดร้อยปีนะจำลองมาตั้งไว้นะครับ ส่วนองค์แต้นี่ผมก็บ่ฮู้ว่าอยู่ตังใดเนาะ <laughs> เปิ้นจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์กาก็ว่าจะว่าในโบสถ์นี่บ่ฮู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ฮู้แน่ๆก็คือว่าอันพระธาตุพระเจ้าไม้แก่นจันทน์นี่นะครับ กับอันพระเจดีย์ของอันพระเจ้าติโลกราชเนี่ยโอ้เปิ้นสมเปิงกันนะครับ อยู่โดยกันจัดงามเนาะครับเนาะอันนี้ก็มีศิลามีอย่างของโบราณนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันพระอุโบสถนะครับเขาก็ไปกอยโบสถสักหน่อยนะครับ อันโดยส่วนตัวแล้วผมว่าโบสถนี่มันมันดูแปลกๆอยู่สักหน่อยนะครับ คือสันฐานอะไรอย่างของมันก็ดูน้อยนะครับ จากแต้นฐานเนี่ยก็อาจจะมาแปลงที่หลังเนาะครับ อันนี้เขาก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับ อาจจะมาแปลงที่หลังบนพื้นที่ของโบสถเก่าเองนะครับตัวองค์โบสถเก่านี่อาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้เหมือนกัน แต่ว่าอันอันเนี้ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างจะดูใหม่นะครับ ลักษณะของซุ้มโค้งอะไรอย่างเนี้ยเหนือหน้าต่างนี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นของใหม่ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีอันพัทธสีมานะครับ เป็นลักษณะเป็นลักนะครับ เป็นเป็นเป็นแท่งขึ้นมาเนาะ อันนี้ครับจะมีตางเตียวขึ้นโบสถนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าแต้นโบสถเนี่ยของเดิมนะครับ ฐานเพิ่นใหญ่นะครับเนาะ ดูใหญ่จันบนนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อันใหม่เนี่ยองค์สีขาวเนี่ยจะเห็นว่ามันน้อยลงไปนะครับ <laughs> น้อยลงไปจากฐานเดิมจัดหนักละ อันนี้ก็แต่ก็แปลงมาแล้วครับเนาะ ก็เป็นประวัติศาสตร์ไปนะครับ แต่ที่แน่ๆเฮามาแย้งมากอยดูนะครับ เออมันก็จะว่าไปก็งามดีเหมือนกันนะครับสำหรับอันโบสถหลังนี้นะครับ เรียบๆง่ายๆนะครับ เป็นอย่างที่เรียบง่าย ประตูประตั้งเพิ่นก็ใจไม้นะครับ แล้วก็บ่ได้มีลวดลายอะไรอย่างนะครับ เรียบเกลี้ยงนะครับ อันนี้ก็มีลักษณะของความเรียบง่ายแบบเซนนะครับ <laughs> มีจักกิมอยู่สักตวงนะ <laughs> นะครับ แต่ที่ว่างามก็คือลวดลายนะครับ ลวดลายทางบนอันหน้าบันเปิ้นนี่นะ โอ้ ลวดลายหน้าบันที่นี่งามครับ อ่า เป็นลายเครือเถาที่มัน มันค่อนข้างจะซับซ้อน อ่า หวั่นกันแตะกันว่าอีนะ <laughs> แล้วก็อันบ่ได้ปิดคำปิดอย่างนะครับ บ่ได้มีสีสันอย่างเป็นนั้นสีดำๆธรรมดา แต่ว่างามดูขลังดีครับ จะว่าไปลักษณะของอาคารนี่มันคล้ายๆชิโนโปรตุเกสจะได้บ่ฮู้ <laughs> ผม ผมก็ว่าไปตามเรื่องนะครับ ดูเหมือนกับจะเป็นสมัยเหมือนอย่างอั้นนะครับ แต่ว่าก็งดงามแบบเรียบง่ายแล้วก็ขลังดีนะครับ ผมก็ว่าอันนะนะ เหมือนเหมือนกับว่าจะเป็นแบบเหมือนเซนเนี่ยนะครับเนาะ ก็จะมีความเรียบง่าย ตอนนี้เราลองเตียวมาเนี่ยครับ เตียวมาตั้งหลังนะครับ กายอันพระธาตุพระเจ้าแก่นจันทร์มา เราจะไปดูอันเจดีย์พระเจ้าติโลกราชสักหน่อยนะครับ จะเห็นว่าตั้งวันออกเนี่ยจะมีรูปอันปั้นพระเจ้าอยู่นะครับ จะมีพระพุทธรูปเนี่ยตั้งอยู่ในซุ้มนะครับ เป็นปางมารวิชัยนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็มีอยู่ด้านเดียวครับ ด้านอื่นบ่หันมีเนาะ แล้วก็อันองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุอันพระเจ้าจันแดงเนี่ย เปิ้นก็ซื้อกับอันโบสถนะครับ แล้วก็มาซื้อกับอันพระเจดีย์ของพระเจ้าติโลกราชนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแหมแนวหนึ่ง เป็นแหมเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะ การนี้เราก็ย้อนเตียวมา มาตัง ตังใต้นะครับเนาะ อ่า มาตังใต้พระวิหารนะครับ พระวิหารนั้นใหม่เนี่ยนะครับ วิหารหลวงวิหารใหญ่เนี่ยเขาก็จะหันมีพระอยู่องค์สีขาวนะครับ อ่า เดาเอาว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ เพราะว่า เอ่อ เปิ้นทรงเครื่องเนาะครับ เตียวผ่านไปสักหน่อยครับ ก็จะอันเห็นว่ามีลานปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นลานกว้างเลยนะครับ แล้วก็มี อ่า สระน้ำนะครับ มีสระน้ำไว้นะครับ ก็ตามฮีตของเปิ้นเนาะครับ อันนี้ก็ไปกันเว้ยๆหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเตียวเว้ยๆนะครับเนาะ อ่า เตียวมาย้อนปิกลงมาตังอันตังตะวันตกนะครับ ก็จะหันมีสิ่งโบราณอยู่ตัวนึงนะครับเนาะ อาจจะเป็นแนวกำแพงเก่าเพิ่นก็จะได้นะครับ แล้วก็เตียวเลาะไปตังอันตังใต้นะครับ เตียวเลาะมาตังเพนะครับ เราก็จะเห็นป้ายลานปฏิบัติธรรมติโลกราชนะครับ อันลานตะกี้ที่เรากายมานั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวซื้อมาแหมสักหน่อยนะครับ เราก็จะหันอันพระพุทธ พระพุทธรูปปางลีลานะครับเนาะ เหมือนกับที่อันพุทธมณฑลครับเนาะ อันนี้เปิ้นก็ถ้าจะอันแปลงมาไว้นะครับ มีป้ายอย่างต่างๆนะครับนะ อ่า เพื่อเตือนใจเตือนสติสั่งสอนจิตใจเราได้นะครับเนาะ เตียวต่อไปครับ ตามตางเตียวเปิ้นนะครับเนาะ มีขี้ไคคู่นิดหน่อยบ่มื่นตะใดครับเนาะ อ่า เราก็จะหันว่ามีซากอาคารเก่าๆเป็นฐานอาคารนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันฐานอาคาร ฐานอาคารของสัตตะ อันอย่างนี้ครับ อ่า สัตตมหาสถานเจ็ด อันอย่างนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ลองไปดูป้ายนะครับ จากตรงนั้นเราก็เตียวมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีอัน พระวิหารน้อยๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ พระวิหารเนี่ยอันฉลองทำมาฉลองเจ็ดร้อยปีเมืองเชียงใหม่นะครับ ตอนนั้นนะครับ ฉลองเจ็ดร้อยปีเมืองเชียงใหม่ก็หลายปีมาแล้วเนาะ อ่าก็จะเห็นว่าวิหารองค์น้อยนี่งามนะครับ สัดส่วนไอ้อย่างก็มอกออดดอดงามดีแต๊ๆนะครับนะ เขาก็ลองมาแย้งวิหารหลังน้อยๆเนี่ยครับ มันก็งามอย่างแปลกประหลาดพิสดารนะครับ <laughs> อันนี้ฝีมือคนสร้างฝีมือคนออกแบบถ้าจะเด็ดนักแกพ่องดูอย่างพญานาคนี่ครับเนาะ พญานาคนี่ก็เป็นนาคปากนกแก้วนะครับเนาะ ตามหีดตามหอย ถึงแม้จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าแทรกตามเกล็ดต่างๆนี่ก็จะใส่กระจกสีเขียวอะไรอย่างนี้ครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ จังหวะลวดลายของเพื่อนนี่ค่อนข้างจะงดงามนะครับเนาะ เนี่ยก็ลองมาดูนะครับ จังหวะของเปิ้นของอาคารหลังนี้งามแท้ๆนะครับ สัดส่วนมันมันลงตัวนะครับ อ่าเราลองไปดูลวดลายอย่างนะครับ ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ มันก็ดูเหมือนลายอันโบราณนะครับ แต่ว่าพอไปดูกอยๆใกล้ๆแต่ๆแล้วมัน เอ๊ะ ลายนี้บ่ใช่โบราณนะครับ เป็นลายที่มีการออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าทำลวดลายขึ้นมาใหม่ ผูกลายขึ้นมาใหม่ แถมบ่ปอลายค่อนข้างจะดูทันสมัยแหมตัวนะครับ ดูมันเกี้ยงๆนะครับ อย่างแมงอย่างต่างๆเนี่ยมันก็จะเกี้ยงๆนะครับ อ่าลวดลายเทวดานี่หน้าตาอย่างก็บ่ค่อยมีนะครับ เป็นเกี้ยงๆไป แต่ว่ามันมันดูเหมือนของเก่านะ จิตวิญญาณมันเหมือนเก่า <laughs> ว่าแต่ว่าตัวลวดลายที่มันผูกมาเนี่ยเป็นลายแบบเออเป็นของคนสมัยใหม่แล้วก็เป็นเรื่องสมัยใหม่เลยว่าอันเถอะเอานะครับ ก็ก็ดูแล้วน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ที่เปิ้นทำมันที่นี่เนาะ ศิลปินคนแปลงคนสร้างที่นี่นี่เปิ้นก็โอ้ถ้าจะเก่งนักแกเหมือนกันนะครับเท่าเฮากอยนะครับ ถึงแม้ว่าอันโครงสร้างทางในเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแบบสมัยใหม่ไม่ใช่โครงสร้างโบราณที่มีเสาเสาเสาอยู่ข้างๆนี่นะครับ เป็นคอนกรีตขึ้นมาเลย แต่ก็ยังคงความงามนะครับ มีจั้นมีเจิงคล้ายๆหีดของเฮาอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเข้ามาก็จะมีอันพระพุทธรูปฉลองเจ็ดร้อยปีนะครับเนาะอ่ามันรู้สึกว่านะครับ ผมได้ยินมาแว่วๆว่าตอนจะเอาพระเข้ามานี่ต้องได้อันรื้ออัน ผนังก่อน <laughs> องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็แปลงผนังใหม่ แต่แน่ๆ ตามผนังเนี่ยเราดูดีๆนะครับเนาะดูดีๆเราก็จะเห็นว่าตามผนังเนี่ยเปิ้นตกแต่งด้วยรูปเขียนรูปวาดเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะ อันรูปเขียนหมู่เนี่ยนะครับเนาะ เราก็ดูเอ๊ะเหมือนกับรูปเขียนตามฝาผนังโบราณทั่วๆไปนะครับ เราดูผ่านๆเพลินๆนี่นะครับ ก็ก็เหมือนจะอั้น แต่ว่าถ้าเราลองเข้าไปแยงใกล้ๆเนาะ ไปดูใกล้ๆแต๊ๆเนี่ย เราก็จะหันว่าเอ๊ะวิธีการการลวดลายสีสันของเปิ้นนี่นะครับ มันบ่ใช่โบราณนะครับ มันมันมีความแตกต่างนะ เหมือนกับว่าเอาเอาฮีตจากโบราณนะมาครับ แต่ว่าเอามาแล้วก็เอามาพัฒนามาปรุงใหม่เพราะอันนั้นเนาะ เอามามาเอามาออกแบบใหม่ เรื่องของสีของลายที่ใจเนี่ยก็จะดูดูเป็นของใหม่นะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆ แต่ถ้าดูไกลๆดูผ่านๆเอ๊ะก็จะเหมือนโบราณนะครับ เหมือนของโบราณ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆแล้วเป็นของใหม่หมดนะครับ ถ้าเราดูนะ นี่ก็ศิลปินเปิ้นเก่งนะครับ เอาเอาเทคนิควิธีการของสมัยใหม่ไปใช้กับของเก่าได้จัดดีเลยนะครับ อ่าเป็นความจงใจของตั้งศิลปินเปิ้นนะครับ ที่เปิ้นอ่าทำภาพทำอะไรอย่างหมู่นี้ขึ้นมานะครับ ตามฝาผนังอย่างนี้นะครับ ก็เรื่องราวที่เขียนก็นี่มีตึงพุทธประวัติมีตึงเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องสมัยใหม่นะ เรื่องในยุคเจ็ดร้อยปีนะครับ มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเปิ้นทำไอ้หยังพ่อยนะครับ มีเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองอ่ามีการเดินประท้วงมีแผวหมีแพนด้าพวกนั้น <laughs> นะครับ อันนี้ก็ม่วนดีนะครับเนาะ แล้วก็ดูไปนี่ก็โอ้มีเรื่องสอดแทรกเยอะแยะนะครับ ในอันฝาผนังหมู่นี้นะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆมีสัพพะนะครับ ดารงดาราก็ยังมีกะฮู้เนาะ อ่า อันนี้ก็มีธรรมะแทรกอยู่ตัวนะครับ ซึ่งเป็นธรรมะสมัยใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบ บักเก่าเนาะ เป็นธรรมะแบบ อ่า ของท่านพุทธทาสนี่นะครับ ที่อู้ว่าถึงเรื่องมรรคเรื่องอะไรอย่างที่เป็น เป็นเรื่องที่อันเข้าใจได้นะครับเนาะ ก็เป็น เป็น ก็รู้สึกว่าที่นี่นะครับ จะมีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่าง อย่างมากนะครับ อันนี้เปิ้นก็ศิลปินหรือคนแปลงคนสร้างเปิ้นฝากไว้กับแผ่นดินแต๊ๆเลยนะครับเนาะ เฮามาแผวเฮาก็เลยต้องบริจาคสักหน่อยนะครับเนาะ เฮาก็ทำบุญทำทานนะครับ เพื่อที่จะบูรณะสิ่งที่ดีงามนี้ต่อไปนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ป่ะ เอาไปต่อ ขนาดเตียวก่ายประตูนะครับ ยังเห็นว่า โอ้ หุ่มยักษ์หุ่มอะไรอย่างที่เปิดแกะไว้เนี่ย <laughs> ดูมันเป็นโมเดิร์นนะครับ ดูเป็นของสมัยใหม่เนาะ มันแบบเอ๊ะ มันดูเหมือนเก่า แต่ว่ากอยเข้าไปได้แต่เป็นของสมัยใหม่นะครับ พอยังลวดลายนี่ก็เกี้ยงเกี้ยงนะครับ อ่า แล้วก็ตัวยักษ์ตัวอะไรอย่างนี้ก็ มันก็หน้าตาดู <laughs> มัน มันเป็นสมัยใหม่นะครับ ดูมันเหมือนกับหุ่นยนต์ซ้ำๆนะ <laughs> ว่าอันนะ แต่ว่าก็ดูว่าเป็นยักษ์อยู่อันนี้มันเป็นความที่ น่าเข้ามาแอ่วน่าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับถ้าว่ามีเวลาก็มานะครับเนาะถ้าได้มาวัดเจ็ดยอดได้กายวัดเจ็ดยอดมาแอ่วที่นี่นะครับก็อันวิหารหลังนี้อยู่ได้วันค่ำนะครับถ้ามาเตียวกอยดูได้แต่เอาดูกันทีๆนะครับเนาะอ่ะเอาออกจากอันวิหารหลังน้อยนี่ครับวิหารเจ็ดร้อยปีนี่นะครับก็จะเห็นว่าตั้งนอกนี่ก็ยังงามอยู่นะครับจังหวะลีลาของลวดลายอย่างเวลาดูออกไปเนี่ยนะครับนะดูออกไปก็ จะเห็นว่าจังหวะลวดลายงดงามบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็มีการเอา ตะหิงตะแกรงอย่างมาใส่นะครับเพื่อกันนกเนาะ นกมันจะไว้แป้งหังจังมาขี้มาเหี่ยวโอ้ยวัตถุโบราณเสียหายหมดนะครับนกนี่ก็มันก็เนี่ยใดมันเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนี่ยใดก็จะเนี่ยไปเนี่ยมันก็บ่ดีนะครับเฮาก็ป้องกันเอาไว้ก็แล้วกันครับอู้ขนาดตางเตียวลงยังจัดงามนะครับพอ <laughs> เอาไปกันต่อครับไปกันต่อ อ่ะออกจากวิหารมานะครับก็จะหันมีต้นโพอยู่นะครับคนก็เอาไม้มาค้ำต้นโพไว้เป็นแถว ถัดจากต้นโพเนี่ยเตียวไปทางทางใต้เนี่ยนะครับเออทางวันออกนะครับเราก็จะเห็นว่ามีสระอยู่นะครับมีสระน้ำอยู่เพื่อก็มีป้ายบอกว่าสระนี่เป็นสระมุจลินนะครับเนาะถ้าใคร ดูเรื่องราวพุทธประวัตินะก็จะรู้ว่ามีพญามุจลินเนี่ยเปิ้นเป็นพญานาคนะครับเนาะ เปิ้นก็คอยปกป้องพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าเปิ้นนั่งสมาธิเข้ากรรมอะไรอย่างเนี้ยฝนตกครับเนาะฝนตกพญามุจลินเลยมาก็มาบังฝนให้พระพุทธเจ้านี่นะครับคนก็เลยนับถือพญามุจลินว่าโอ้ขนาดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนี้เปิ้นก็ยังมาปกป้องพระพุทธเจ้านะครับเนาะแล้วเฮาเป็นคนเป็นมนุษย์แท้ๆเนี่ยนะเนาะบ่ปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วจะเนี่ยจะได้นะครับเนาะ ที่อันข้างสระนี่ก็จะมีพระธาตุอยู่องค์นะครับเป็นพระธาตุมุจลินนะครับเขาว่าเจดีย์มุจลินตั้งในมีพระพระอัน พระพุทธรูปนะครับตั้งอยู่ตรงในเป็นพระมุจลินนะครับข้างๆนะครับ ข้างพระธาตุมุจลินหรือว่าเจดีย์มุจลินเนี่ยจะมีประตูเตียวออกมานะครับเนาะแล้วก็มีป้ายวัดเจ็ดยอดอันนี้มันสามารถเลี้ยวมาได้จากตังซูเปอร์นะครับแต่จะไปเข้าประตูนี่นะครับเพราะว่าประตูนี่เป็นตังออกนะครับไม่ใช่ตังเข้าคนจังจะคิดว่าเป็นตังเข้านะครับ อ่า รถออกอย่างเดียวนะครับเข้ามาได้แต่คนเตียวเข้ามาได้นะครับเป็นนักท่องเที่ยวเป็นเนี้ยก็เตียวเข้ามาทางนี้ได้นะครับเตียวเข้ามาก็จะมีป้ายบอกว่าจะมีสถานที่ไปทางใดทางใดพ่องเนี่ยก็แปลงไว้จัดดีนะครับเนาะ เขาก็เตียวเข้ามานะครับโอ้อันที่ทางของวัดเจ็ดยอดนี่มันก็กว้างขวางเนาะ กว้างขวาง กอยเอาทุกรายละเอียดนี่มันก็บอกให้ได้นะครับบอกให้ทั่วถึงมันโคนไปทำนี่ก็ค่อยฟังฟังสักหน่อย <laughs> ก็นะครับใครมีเวลาก็ไปดูกันนะครับเนาะ อ่ะว่าแต่แล้วเจ็ดยอดในวัดเจ็ดยอดแต่แล้วมันน่าจะหมายถึงองค์ของโพชฌงค์เจ็ดนะผมว่านะเนาะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยก็มีสติมีธรรมวิจยะมีวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอย่างนี้นะครับเนาะองค์ทั้งเจ็ดเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราได้ตรัสรู้นะครับได้รู้จริงในในความเสี่ยงทุกข์นะครับอันนี้เราก็ ฝากไว้นะครับหมออิงก่อนเนาะแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วก็ปะกันในอันคลิปต่อไปนะครับสำหรับ ที่เมืองเชียงใหม่ก็หมดสมออิงแล้วนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับผมถ่ายรูปกันหน่อยกระแลบกระแลบเนาะครับ